แอมเป็น interior designer นะคะที่ทำร้านให้ SCUBA SCUBA ก็จะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสสไตล์เป็นซีฟู้ดคอนเซปต์ของร้านก็จะได้สไตล์มาจากโคเปนเฮเกนดีไซน์ที่ทางเจ้าของร้านอะไปเห็นแล้วก็ชอบสไตล์ของแถบแถบโคเปนเฮเกนเลยได้มาเป็นคอนเซปต์ของร้านนี้ค่ะทางเจ้าของร้านนะอยากได้สไตล์ร้านที่ค่อนข้างเป็นดิบแล้วก็พื้นไมโครซีเมนต์ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความสมบูรณ์สมบัติแล้วก็การใช้งานคือทางร้านอ่ะอยากได้เป็นสไตล์ดิบๆที่ตอนแรกเราคุยกันว่าเผื่อจะเป็นพื้นปูนขัดมันแต่ว่าพื้นปูนขัดมันอ่ะมันจะควบคุมยาก control ยากในเรื่องของสีแล้วก็รอยแตกลายงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่น่าจะโอเคถ้าเกิดเป็นพื้นแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกใช้เป็นไมโครซีเมนต์ หนึ่งเลยคือแอมค่อนข้างมีเวลาจำกัดค่ะแล้วก็ทางตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของระยะเวลาของเราเพราะว่าทางเนี้ยเป็นโรงงานที่ผลิตในไทยแล้วก็มีของพร้อมที่จะจ่ายแล้วก็ทีมช่างก็พร้อมที่จะดูแลเราเลย สไตล์ของร้านนะคะแล้วก็สีภาพรวมของร้านอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพื้นที่สีขาวซะมากพวกผนังอาจจะเป็นโทนสีขาวแล้วก็จะมีตัดขลิบดำด้วยนิดหน่อยแล้วก็เราเลือกสีเทาเนี่ยเพราะว่าให้มันเบรกความเลี่ยนของสีขาวลงนิดนึงแล้วก็ความสมบุกสมบันของการใช้งานนะแอมว่าสีเทาอ่ะค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของความสกปรกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะควบคุมได้ดีกว่าเป็นโทนสีขาวไปซะทั้งหมด ประมาณนั้นค่ะ ฝากร้าน SCUBA ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานดีไซน์ของทางทางเราด้วยค่ะเอ่อ Enrich Design ค่ะ
ซี ดี ที ผลิตขายรับเหมาสอน Polishing พื้นสแตมป์เขาก็สอน ช่างฝีมือดีอุปกรณ์ดีเลือกตกแต่งไม่เป็นสองเพราะที่นี่เขามีของ ซี ดี ที ผลิตขายรับเหมาสอน งานตกแต่ง ดี ไอ วาย ก็มีของ ทำเองง่ายทาง